ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ถึงบ้านแล้ว <coughs> โอ้โหเราดูขุดแน่ๆเลย ถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ <coughs> ทางเข้าบ้านแบบ ถนน ลื่นมากมาก โอ้ อุ้ย โห เป็นรอยแน่เลยอ่ะ รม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 รื่น ยอดเต็มเลย ถึงบ้านแล้วครับผม ดูดิว่าแม่งงไหมแม่ไม่จะถามว่าผม ไม่จะถามว่าผมแบบ <coughs> เอารถใครมาเหรอ
ตลอดเลยสิเราตู้เย็นบ่ละ
อืม มันก็ตอบแล้วเลย โอ้ โอ้คุยบุยเลย โอ้เป็นรอยเลยยาวเลยเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้ย <coughs> ini mau ini mau aku eh udah kata โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวว่าเลยไปละ โม ว่าเลยไปละ 给我过来就不不吐不起了。么，那个就不爱到个不要了，就不要不起了嘛。你把叫干呢？ ตักตักชูนะ ป้าโมโม เดี๋ยวตอนนั้นมันนี่หรอมันนี่ อีที่นั่น เช็คจอกลาดบี้ พาไป มึง ชอบดิชอบดิเลยเลย อย่ามุกใกล้หน่อย โอ้เป็นรอยเลยโอ้ เซ็งเลยครับรถเป็นรอยเฉย ไม่น่าเลยขุด มาจะ <coughs> ลืมหากุญแจ อ๋อโอ้โหเธอ
Patheo chime tam kono malale.
อืมไม่อยากได้ อืม ครับอีรู้จัก รู้จักไว้ด้วยรู้จักไว้ ต้องเล่นรู้จักไว้ด้วยนะ ที่บาลาเจียนะ
บ้านเดี๋ยวกลางกลาง
อีกละ
我个老
ละละละ มามา มา
ฮะ
มา
但是空空老我去多了，
ฮะ
空老我去多了也，不怕那把人了，就不啦，我我没。
มาเลยไปเลยอี
啊，我个啦那我，我了没来。
ฮะ ยาน่ะลูก รอแค่นี้ เราดูเธอมาแล้วเราเตะมันเนาะอี
老高兴了。
มันมาแล้วนี่ เราก็ มันดูเธอ โอ้ยบรรยากาศดีมากมาก โอ้โหต้นกล้วยมันโคตรเยอะเลยครับต้นกล้วยมันโตเร็วมาก เดี๋ยวรีโลนดอลที่เหรอ กรีโลนดอลที่เหรอกรีโลน
บ้านละบ้านละครบเลยโบเราเวียมาหาอีหรอกละบ้านละครบเลย ที่บ้านละครบเลยนะจ๊ะเธอ
ว้าว ไปมา มาดูสวนดีกว่าครับมาเลยครับทำบ้าน
มันก็หัวข้าบ้านเลยที่เนี่ย
อืม
โอ้โอ้ ไปอยู่ทั่วดูใบกระ กระท่อมนี่ตายแน่ๆเลย ไม่รอดครับ หายเวทเลย นี่เหลือต้นหนึ่ง ใบมันปูนี่เยอะมาก นี่เขาเรียกใบมันปู มาเลยจำไม่ได้เรียกผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ได้กลับบ้านนานเหมือนกันนะนี่ <coughs> เอาเรียกก่อนแล้วเอาเรียกเลยเนี่ยเลยหลักการเลย เนี่ย
อืม
โอเคเลย
เป็นไงจ้ะ ก็ละกัน
นี่ นี่เขาเรียกอะไรนะเนี่ยนี่ต้นอะไรนะ อากูดักตีมั้ย
เออ
อันนี้เขาเรียกใบเลยนะทุกคนครับ มันอร่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวว่ากินอันนี้กินกับเขาเรียกกินกับน้ำพริกอร่อยนะ น้ำพริกถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำพริกที่ น้ำพริกสดพริกสดนะครับไม่ไม่เผาแห้งนะ ตามพริกสดอะกินกับใบนี้โคตรอร่อยเลย มีของกินในบ้านเลยไม่ต้องไปหาที่ไหน
ตะก้นเนี่ยเขาบอกได้มั้ย
บอก
นั่นเขาชิวคนเนี่ย
อ๋อ อันนี้อะไรวะโอเคใบนะ ห่อหัวครับภาษาภาษาหรือห่อหัวไม่รู้ภาษาไทยเรียกยังไงนะ อืมดีดี ไม่ต้องไปกินมันต้องไปหาที่ไหน หากันใน หากันใกล้บ้านนี่แหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะโวคาโดครับ อะโวคาโดเราต้องไปทุกรอบมาตามมาเลย มันเลยอะโวคาโดเราก็อยาก
รอน่าแค่กันรู้
ฮะ
ฮะ
ร้อนเลย
ปักรอน่าแค่เขา คือเราเนี่ยถ้าป้าอะไรอยู่ก็
อะไรเหรอ
อืมก็ไม่รอดเรียกละดา
อะโวคาโดแม่บอกไม่ดี
เมื่อวันนี้เราเราเขาก็
เดี๋ยว วันสองวันต้องเคลียร์ห้องนี้ให้หมดครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไว้ให้พี่ที่มาไทย เดี๋ยวว่าพี่ที่มาวันนี้ข้าวมา มาอยู่ห้องนี้ครับ ห้องน้ำก็ต้องปรับปรุง โอ้ยมันทำไมมันรกจังวะ โอ้โห รกมากเลยครับ โอ้ยอะโวคาโดอยู่ไหนวะ อะโวคาโดอยู่ไหนเนาะ กินข้าวอะไรยัง กำลังเฮ็ดยังน้องอาย เอ้แต่ต้นที่ไอ้ต้นที่โตนี่คือโตมากนะครับ นี่ มันมีหลายต้นมากเลยที่โตเร็วอ่ะ ยอดขึ้นดีมากเลยนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ นะครับ นั่นแหละนะผมว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดี ต้นที่อ่าอย่างนี้ก็ได้กินลูกหรอวะที่ต้นที่มันดีๆนะครับ อะโวคาโดนี่กินกับน้ำ กินกับน้ำผึ้งอร่อยมากผมเพิ่งรู้ครับผมเพิ่งรู้แต่ก่อนผมไม่รู้กินกับ กินกับน้ำตาลไงโอ้ย อย่าไปกินกับน้ำตาลไม่อร่อย อร่อยแต่สู้ น้ำผึ้งไม่ได้ครับต้องกินกับน้ำผึ้ง โอ้ สามปีดูครับทุกคน <laughs> สามปีเนี่ย ตอนนี้โป้งนี่ กี่ปีสองปีมั้งไม่วะไม่วะ ไม่เป็นไรค่อยเป็นค่อยไปครับเราไม่รีบ ปล่อยมาโตตามธรรมชาติ เนาะ ที่มองด้านโน้นนี่เป็นไร่ไร่หมุนเวียนของพ่อนะครับ
จะซื้อ
เห็นไหมครับฝั่งโน้นเนี่ยอันนี้ ตัวนี้เป็นตรงนี้นี่ครับตรงนี้ ไร่หมุนเวียนของพ่อนะครับ อ่ะ มือกล้องเนี่ย มือกล้องผมนี่มืออาชีพมาก ถ่ายที่เห็นแต่ท้องอ่ะ ไม่เห็นอะไรเห็นแต่ท้องอ่ะไม่เห็นหน้า คือฤดูฝนก็จะประมาณนี้รอบๆบ้านก็จะดูรกรกหน่อย มันเป็นเรื่องปกติ อืม มังคุดสองต้นนี่เอาอยู่ไหม มือกล้องเวลาพูด
แต่เป็นน้ำเพื่อนๆ ถึงว่า
เออไป มือกล้องหมดที่แล้ว กลับบ้านรู้สึกแบบโอ้ยมันสบายใจจริงๆ มันร่มเย็น ร่มรื่นจริงๆนะครับ ร่มรื่นจริงนะ แต่ตรงนี้เราตัดระยะเนี่ย ต้องตัด ประเด็นคือมันตัดไม่ได้ครับมันมี มันมีหญ้าที่แบบนี้ ตัดแล้วเห็นติดกระเบน หน่อไม้ไผ่ครับ ต่อไปถ้าสมมติแฟนคลับแม่แม่มา พี่ๆมาใครอยากกินหน่อไม้จัดไปเลย กินได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันเยอะมากเลยนี่ มันเยอะแล้วครับเนี่ย กินได้เลย ทำเป็นอาหารได้เลยนะฮะ เพราะมันมันขึ้นใหม่นะ ตูหมดแล้วอันนี้หนอน แล้วก็หนอน ขึ้นเร็วมากครับไม้หนอนไม่ไผ่สวยมากไผ่อย่างนี้ที่ผมซื้อมาเยอะเลยครับผมจะไปปลูกที่นา นะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับผมจะพา ทุกคนนะครับไปดู นาที่ผมซื้อให้ พ่อกับแม่นะครับ ไม่ได้บอกใครนะนี่ครั้งเดี๋ยวคลิปแรกเลยที่จะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิป อี พี ต่อไปเนาะแต่วันนี้ยังไม่ได้ไป นะครับ ไปเลยแต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปมันดูไม่สนุก มันไม่สนุกก็มีอะไรนะสนุกนะอันนี้ครับ ถ่ายอันนี้กับอันนี้เหมือนกันนะครับซื้อมาหมดแล้วเดี๋ยวแต่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ขึ้นมาดู ขึ้นมาบนบ้านสิครับโลออนไลน์ เฮ้ย เฮ้ย
นะ
อ๋อได้ค่ะเนี่ยก็เหลียวปะนะ มันก็น่าบุรี
Ah, no, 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 no,
เดี๋ยวพอดีพอดีเออนี่เนี่ยตู้บุรี
ตัวตัวตัว
อ๋อตู้บุรี
Masuk buku
จะได้ทีว่าเนี่ย
ตัว ตัว
No, lo punya.
ที่บอลเลยก็
Masuk buku tebu
ผิวเนี่ย มันปั๊มหมอ
Di pakak ketini. Lo bui <laughs> wi ketipu. Awe.
โอเค